ขณะที่ทางมาโน โพลกิ้งนะครับกุนซือทีมชาติไทยก็ยอมรับว่านักเตะที่เล่นอยู่ในไทยลีกนะครับฟอร์มดีหลายคนจนทำให้เจ้าตัวนั้นลำบากใจในการเลือก สามสิบ คนสุดท้ายไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนครับ ดูความเคลื่อนไหวฟุตบอลชายทีมชาติไทยกันบ้างนะครับก่อนที่จะไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศสิงคโปร์นะครับทางมาโน โพลกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่เปิดเผยว่าจากการที่ติดตามฟอร์มการเล่นของนักเตะที่อยู่ในข่าย เจ็ดสิบ คนในฟุตบอลลีกของไทยนะครับ เห็นได้ชัดว่ามีผู้เล่นหลายคนที่มีศักยภาพและเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะตัดสินใจว่าใครจะติด สามสิบ คนสุดท้ายอย่างไรก็ตามแม้ว่าจะยากในการตัดสินใจเลือกนักเตะนะครับแต่ในทางกลับกันผู้เล่นเหล่านี้ทำให้มั่นใจถึงศักยภาพของผู้เล่นทีมชาติไทยแล้วก็เชื่อว่าจะทำได้ดีนะครับถึงขั้นกลับไปคว้าแชมป์ซูซูกิคัพได้เลยทีเดียวนะครับโดยทีมชาติไทยจะประกาศ สามสิบ ผู้เล่นคนสุดท้ายในศึกชิงแชมป์อาเซียนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายในการที่จะดูฟอร์มนักเตะในลีกนะครับตอนนี้ก็ทีมงานประชุมกันทุกสัปทุกสัปดาห์นะครับ ซึ่งวันนี้สัปดาห์นี้จะเป็นเกมสุดท้ายนะครับที่จะไปดูว่าใครนั้นจะอยู่ในข่าย สามสิบ คนบ้างนะครับเกมที่จะไปดูในศึกไทยลีกนะครับก็การท่าเรือ เอฟ ซี พบกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดในวันเสาร์รวมถึงในวันอาทิตย์นะครับ bangkok ยูไนเต็ดพบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าเป็นทีมที่มีนักเตะทีมชาติมากที่สุดหลายคนนะครับ ขณะที่นักเตะที่เล่นอยู่ในต่างประเทศทั้ง ธีรศิลป์แดงดานะครับขออภัยครับเป็นชนาธิปสงกระสินธีราทรบุญมาทันแล้วก็โจนาธานเข็มดีจาก โอ บี โอเดนเซ่นะครับในส่วนของกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกับพีศศลักษณ์นะครับไหประโคนก็ยังรอทางสโมสรต้นสังกัดพิจารณาอยู่นะครับแต่ว่าทางเมสซี่เจเจ้าอุ้มแล้วก็โจนาธานเนี่ยทางมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมก็ยืนยันว่าได้ส่งหนังสือไปขอทางต้นสังกัดหมดแล้วนะครับและทั้งสามคนนี้ก็จะเดินทางมาช่วยทีมชาติไทยอย่างแน่นอนนะครับ โปรแกรมรอบแรกของทีมชาติไทยในกลุ่ม A ครับวันที่ห้าธันวาคมพบติมอร์เลสเต้วันที่สิบเอ็ดธันวาคมพบเมียนมาวันที่สิบสี่ธันวาคมพบฟิลิปปินส์แล้วก็สิบแปดธันวาคมพบกับสิงคโปร์เจ้าภาพนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยในรายการนี้นะครับ ส่วนขอนแก่นยูไนเต็ดประกาศต่อสัญญากับทางอิฟสันเมโลนะครับดาวยิงตัวหลักของทีม ทำให้เจ้าตัวนั้นจะต่อสัญญาออกไปอีกสองปีครึ่งค้าแข้งจนไปสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สำหรับทางอิฟสันเมโลนั้นก็เป็นตัวหลักของขอนแก่นนะครับลงเล่นในฤดูกาลนี้ไปแล้ว สิบสาม นัดนะครับทำไป แปด ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์เป็นรองดาวซันโวในไทยลีกนะครับก็ถือเป็นแนวรุกตัวหลักของทีมนะครับแม้ว่านัดล่าสุดนั้นจะพลาดจุดโทษในนาทีที่ช่วงทดเจ็บนาทีที่ ยี่สิบหก นะครับทำให้แพ้ bangkok ยูไนเต็ดไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง นั่นเอง ดูโปรแกรมไทยลีกวันนี้นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับพบกับขอนแก่นยูไนเต็ด หกโมงสองคู่ครับสมุทรปราการซิตี้พบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี นครราชสีมาพบกับชลบุรี เอฟ ซี นะครับแล้วก็การท่าเรือนั้นจะพบกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ